สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนทำเค้กให้หนูได้ไหม แน่นอนแน่นอน เพราะฉันคือเชฟ หมายความว่าฉันทำได้ทุกอย่าง และฉันจะทำเค้กที่อร่อยที่สุดให้เธอ เริ่มจากการใช้แม่พิมพ์ทรงกลมเจาะตรงกลางก่อน และก็ทาครีมให้ทั่วทุกชั้น และจากนั้นเราจะทำหลายๆชั้นไปเลย เหลือแค่ต้องทำให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ คุณย่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ย ขอโทษฮะ ผมไม่มีแม่พิมพ์เหมือนกับเชฟก็เลยต้องใช้สว่านเจาะตรงกลางเค้ก มันจะได้เจ๋งแบบนี้ไงสุดยอด และต่อไปมาเติมน้ำเชื่อมหวานๆลงตรงกลางเค้กกัน ต้องแบบนี้สิสุดยอดเลย คุณย่าอยากลองไหมฮะ ไม่ ขอบใจจ้ะหลานชาย ย่าก็มีน้ำผึ้งที่เก็บมาจากรัง และมันมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และก็อร่อยมากด้วย และย่าจะตกแต่งเค้กด้วยรวงผึ้งและรังผึ้งสุดน่ารักที่ทำจากฟองดองหวานๆ กินให้อร่อยนะจ๊ะหลานรัก ผึ้งฝากมาทักทายหลานด้วย เฮ้ยน่าขำสิ้นดี เอาล่ะ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับหนูน้อย ฉันจะสร้างภูเขาไฟขนาดใหญ่ และก็ได้เวลาเติมลาวาที่ทำจากน้ำเชื่อม และก็ต้องเพิ่มถ่านหินที่ทำจากช็อกโกแลต โอ้ใช่ สุดยอดเค้กของฉันพร้อมแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยหนุ่มน้อยใจเย็นๆหน่อยสิ ทุกคนพูดถึงอะไรอ่ะ ผมแค่กำลังทำ crumble จากคุกกี้ ใช่แล้วนี่แน่ สุดยอด และทีนี้เราก็สามารถสร้างชายหาดที่สวยงามบนเค้กได้ เป็นไงฮะสระว่ายน้ำทำจากน้ำเชื่อม เก้าอี้อาบแดดและกระดานโต้คลื่นทำจากฟองดอง และแน่นอนต้องมีต้นปาล์มด้วย กินให้อร่อยนะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกคนตั้งใจมาก หนูละสายตาจากชายหาดนี้ไม่ได้เลย มันน่าทึ่งมาก เหลือเชื่อไปเลย อยากลองแล้ว อร่อยสุดๆ พี่ชายพี่คืออัจฉริยะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ ส่วนเค้กของคุณย่าก็ออกมาน่ารักมากเลย โอ้ น้ำผึ้งเยอะจัง กลิ่นก็หอม และรสชาติก็ดีสุดๆ น้ำผึ้งรวงผึ้งก็กรอบด้วย10 เต็ม 10ไปเลยหนูชอบ สุดยอดมากค่ะเชฟ หนูไม่เคยดื่มลาวาจากภูเขาไฟมาก่อน การได้ลองลาวาสนุกมาก แต่ตัวเค้กล่ะ ออกมาไม่อร่อยเท่าไหร่ เอาล่ะ ผู้ชนะก็คือเค้กของคุณย่า โอ้ ของย่า ขอบใจจ้ะหลานรัก ในครั้งนี้ หนูอยากลองน้ำพุหวานหวานมากๆเลย น้ำพุอะไรนะย่าเข้าใจแล้ว ย่ารู้ว่าหลานสาวของย่าชอบสตรอเบอรี่มากๆ ดังนั้นย่าจะทำน้ำพุจากสตรอเบอรี่สดๆ ฮ่าวิเศษไปเลย รู้อะไรไหมย่ามีความคิดดีๆแล้ว ถ้าเราแช่แข็งสมูทตี้ในแม่พิมพ์ และเราจะได้สตรอเบอรี่ที่ตลกมากมาย เดี๋ยวย่าจะทำให้ดูเดี๋ยวนี้ และหลานของย่าจะมีความสุขมาก เพราะเธอจะได้เอาสตรอเบอรี่พวกนี้จุ่มลงไปในน้ำพุ สวยงาม เหลือแค่ต้องเสียบกับไม้แหลม แนวทางน่าสนใจดีคุณย่า แต่ผมก็มีแผนเหมือนกัน และน่าสนใจกว่า ทุกคนรู้ไหมว่าฉันเก็บอะไรไว้ในกระเป๋าสีทองของฉัน โอ้ยอย่ามัวพูดนานนะ ทุกคนตั้งใจดูดีๆ อย่ากระพริบตา โอ้ยแสบตาเหลือเกิน นี่คือของหวานที่ราคาแพงสุดๆ และสิ่งแรกที่ฉันต้องการก็คือไวท์ช็อกโกแลต เราต้องละลายมันในชาม และจากนั้นก็เพิ่มน้ำเชื่อมสีทองหวานๆ โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ มันเป็นสีทองจริงๆ ใช่ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ ฉันยังอยากใส่ glitter วิ้งวิ้งเพื่อทำน้ำพุให้เป็นสีทองประกาย อ๋อใช่ ต้องแบบนี้สิที่ฉันเข้าใจ ฉันคิดว่าหนูน้อยต้องมีความสุขกับการจุ่มลูกกวาดช็อกโกแลต ในน้ำพุสีทอง วิเศษเหลือเกิน โอ้หลานชายเราทำเสร็จแล้วนะแต่เธอยังไม่ได้เริ่มเลย ทำยังไงดีอะเล่นเพลิน โอเค ต้องรีบทำแล้วดีนะที่ผมมีหมากฝรั่ง ใช่รอดแล้วแค่ต้องละลายมัน และจากนั้น มาละลายกันเลย ไฟแรงสุดๆสนุกจัง เอาล่ะจากนั้นผมเอาเยลลี่มา และก็เอามาเสียบไม้ ผมว่ามันต้องเข้ากันสุดๆแน่เยลลี่กับหมากฝรั่ง ดูสิเจ๋งมาก ผมทำได้เร็วแค่ไหนเห็นไหม ลุยเลยน้องสาวทั้งหมดนี้เพื่อนน้อง น่าเหลือเชื่อน้ำพุทุกอันสวยงามอลังการมากงั้นหนูจะเริ่มจากน้ำพุสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ออกมาน่าสนใจน่ารักและรสชาติจะเป็นยังไง เข้ากันจังหนูชอบ เอาล่ะ แล้วนี่หนูจะลองเยลลี่หนูคิดไปหรือเปล่านะว่ามันคือน้ำพุหมากฝรั่ง อ๋อน่ากินจังเลย มาลองกันเถอะ เจ๋งมากๆขอบคุณนะพี่ชาย และก็ยังเป่าลูกโป่งได้ด้วย อ๋อเจ๋ง อ๋อน้ำพุทำจากทองคำจริงๆเหรอมันเป็นประกายแวววาวจนละสายตาไม่ได้เลย สวยจัง และก็อร่อยด้วย หนูมีความสุขมากตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือเชฟ ทุกคนได้ยินไหมผู้ชนะก็คือเชฟ เอาล่ะงานต่อไปของทุกคนก็คือหนูอยากกินพิซซ่า น่าสนุกผมมั่นใจพิซซ่าที่อร่อยที่สุดต้องทำจากไอศครีมและแน่นอนต้องมีลูกกวาดด้วย โอ้ใช่ ดูน่ากิน แต่ผมเพิ่งเริ่มเท่านั้น และนี่คือขนมที่ผมเก็บไว้ ผมมีเยอะมาก และผมไม่รังเกียจที่จะแบ่งให้กับน้องสาว ก่อนอื่นเราต้องการที่ตัดพิซซ่า และจากนั้นมาตกแต่งด้วยขนมต่างๆกัน ใส่ลงไปเลย ส่วนตรงกลาง ผมจะใส่ลูกกวาด M&M's ว้าว โอ้เก่งมากจ้ะหลานชาย สุดยอดไปเลย เป็นไอเดียที่แปลกมากในการทำพิซซ่า ส่วนย่าก็มีสูตรพิเศษเหมือนกัน ที่ย่าอยากลองทำมานานแล้ว เราต้องการแป้งวางลงไปที่รังไข่ และจากนั้นก็ทาเนยและก็อย่าลืมชีสด้วย และแน่นอนมาลงมือหั่นชีสกัน ใช่แล้วแบบนี้แหละวิเศษ จากนั้นประกบแป้งอีกชั้นหนึ่ง เพื่อไม่ให้ไส้ไหลออกมาในขณะที่อบในเตา แค่นี้กลิ่นก็หอมแล้ว กลิ่นช่างน่ากิน และย่าจะใส่ผักโขมและมะเขือเทศ เท่านี้ก็เรียบร้อย คุณย่าอย่าทำให้ขำเลย โอ้เขาจะทำอะไรอีกแล้ว โอ้โห บราโวเชฟ บราโว โอ้ แม่เจ้า สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการนวดแป้ง และฉันก็นวดในอากาศ และจากนั้นถึงเวลาใส่ซอสมะเขือเทศ และเปปเปอโรนี ผักโขมและมะเขือเทศลูกเล็กเป็นไอเดียที่ดีมากคุณย่าพูดถูก แต่จะดีกว่าถ้าโรยชีสลงไปให้ทั่ว จัดเต็มไปเลย และจากนั้นเราจะเพิ่ม ความร้อน ลุยกันเลย ฮ่านี่สิวิเศษ ช่างสมบูรณ์แบบ เอาล่ะของคนอื่นน่าตลก โอ้โห พิซซ่าแต่ละถาดช่างแตกต่างและแปลกตามาก โอ้โห นี่ใหญ่สุดๆเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะเชฟ หนูใฝ่ฝันถึงแบบนี้มาตลอด กลิ่นก็น่าทึ่ง และรสชาติก็ยอดเยี่ยมไปเลย ยำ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  และทีนี้หนูจะลองพิซซ่าของคุณย่า หนูรู้ว่าย่าตั้งใจมาก แต่พิซซ่าชิ้นนี้กลับ ไม่อร่อยเท่าไหร่ โห อย่าบอกนะว่าพิซซ่าถาดนี้ทำมาจากไอศครีมนะ บ้าไปแล้ว นี่มันเจ๋งสุดๆเลย หนูมีความสุขมาก อย่างไม่ต้องสงสัย ผู้ที่ชนะก็คือพี่ชายของหนู เย้ฉันชนะรอมาตั้งนานแน่เย้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา บอกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบ challenge ไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะ bye